รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่เป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ ตื่นตาตื่นใจอีกเทศกาลหนึ่ง ที่ไม่ใช่เทศกาลรื่นเริง แต่เป็นเทศกาลสำคัญทางศาสนาฮินดู เทศกาลที่รวมชาวฮินดูและชาวพุทธจากทั่วประเทศอย่างมืดฟ้ามัวดิน ภายใต้สิ่งเดียวที่พวกเขามีร่วมกันนั่นก็คือศรัทธา และเป็นเทศกาลที่สายมูห้ามพลาด และนี่คือ Multi Thailand หนึ่งร้อย ที่มาหลากหลายเรื่องราว กับนวราตรี คืนแห่งศรัทธาที่ไม่มีข้อแม้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นก็จะพามารู้จักกับเทศกาลนวราตรีนะ นอกจากเทศกาลนี้เขาจะเป็นเทศกาลสำคัญของศาสนาฮินดูแล้วอ่ะเขายังเป็นเทศกาลที่มีอิทธิพลต่อชาวพุทธด้วยนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยให้ลองนึกถึงหนังเรื่องคังคูไบที่คังคูไบเนี่ยไปเต้นระบำในงานที่เขามีแสงไฟแล้วก็มีโปรยผงสีสวยๆค่ะ
เทศกาลนวราตรีหรือดูเซรามาจากคำสันสกฤตสองคำที่เราคุ้นหูก็คือคำว่านวะที่แปลว่าเก้าแล้วก็ราตรีที่แปลว่ากลางคืนหมายถึงเทศกาลที่มีการเฉลิมฉลองกันถึงเก้าคืนเขาจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำของเดือนชื่ออาสวินซึ่งเป็นเดือนเจ็ดในปฏิทินฮินดูโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตกอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะแล้วเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองพระศรีมหาอุมาเทวีในภาคทุรคาที่มีชัยชนะต่ออสูร ซึ่งในเก้าคืนนี้เนี่ยในแต่ละวันเขาจะมีการบูชาพระศรีมหาอุมาเทวีในปางต่างๆหลังจากนั้นในวันที่สิบเราจะเรียกว่าวันวิชัยทศมีคือเป็นวันที่เฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาโดยแต่ละท้องถิ่นของอินเดียเนี่ยก็จะมีตำนานที่แตกต่างกันออกไป
สิ่งที่เรียกว่าเทศกาลนวราตรีนะครับมันก็คือเทศกาลเพื่อความอุดมสมบูรณ์มันเป็นพิธีกรรมที่จะทำ ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวหรือหลังเก็บเกี่ยวเอ่อมันจึงเป็นพิธีที่มี นิทานมีการเล่าเรื่องนะครับมีตำนานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออธิบายเหตุเนี่ย คล้ายๆกันทั่วไปหมดทั้งอินเดียคือเขาจะเล่าเรื่องของพระแม่ทุรคาซึ่งคือปางหนึ่งภาคหนึ่งของพระแม่อุมา ชายาของพระศิวะหรือพระอิศวรเนี่ยนะครับ ในปางในภาคดุร้ายที่ไปปราบมหิสาสูรคืออสูรที่มีรูปเป็นควายพอปราบเสร็จปุ๊บก็นำมาซึ่งชัยชนะก็เหมือนกับว่าธรรมะชนะอธรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีเทพนิยายมีตำนานประจำท้องถิ่นที่ไม่เหมือนกันบางที่เขาก็จะเน้นในเรื่องของรามายณะเขาก็จะมีเรื่องเอาเรื่องของพระรามไปปราบทศกัณฐ์มามาเกี่ยวข้องและ บางที่เขาเน้นเรื่องมหาภารตะก็จะมีเรื่องพระอรชุนไปรบนะฮะชนะพวกเการบในสงครามทุ่งกุรุเกษตรก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ว่าแต่ละที่เขาจะมีนิทานเรื่องไหนที่เขาเอานำมาใช้ในการเล่าเรื่องคือโดยหลักๆแล้วมันคือมันคือการที่ฝ่ายธรรมะชนะอธรรมซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เอาชนะความแห้งแล้ง
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดวิษณุค่ะ ซึ่งเป็นวัดฮินดูอีกวัดหนึ่งนะ ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์แขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรนี่เองค่ะ
วัดวิษณุสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึงตอนนี้ก็มีอายุร่วม หนึ่งร้อยสี่ ปีไปแล้ว โดยชาวอุตตรประเทศ ซึ่งเป็นรัฐในทางตอนเหนือของทางอินเดีย ความพิเศษของวัดเนี้ยก็คือ เขาเป็นเทวสถานเดียวในไทยที่ประดิษฐานเทพฮินดู ซึ่งทำจากหินอ่อนแกะสลักด้วยมือจากประเทศอินเดีย ครบ ยี่สิบสี่ องค์ค่ะ
ขอพรแล้วได้สำลิดสำเร็จสมทุกการ องค์พ่อก็ได้ประทานพรให้เทพเทวะต่างๆ
เราหวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นตามปรารถนาเหมือนกัน ก็เลยนับถือมาตลอด
กับว่าเราท่านคอยปกป้องเราเราขออะไรท่านก็ให้แล้วก็ก็เลยมีความเชื่อเชื่อศรัทธากับตัวท่านมาตลอด
ด้วยความที่ว่าเราได้ไปกราบไหว้บูชาท่านตั้งแต่ตอนเราเรียน แล้วก็ไปขอพรในเรื่องของการเรียนทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้รับความสบายใจ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆได้พรดีจากท่านอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากเราเริ่มมากราบไหว้เราสัมผัสได้กับบางสิ่งบางอย่างอะค่ะก็มันเป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวเนาะก็ทำให้เรายิ่งมีความศรัทธาเลื่อมใสในในองค์เทพมากขึ้น เราก็แค่มาไหว้ มามากราบมาไหว้เราก็รู้สึกแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรมากในทางด้านพุทธเราก็ยังสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ
ที่บ้านก็ศรัทธาในองค์พระแม่อุมาองค์พระแม่ลักษมีพระพิษณุอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่าท่านคุ้มครองให้เราได้พบเจอสิ่งที่ดีๆความสมหวัง ก็เลยถ้ามีโอกาสก็จะมากราบท่านเรื่อยๆเพื่อขอพรท่านนะคะ
เฟิร์นเชื่อว่านะหลายคนเนี่ยที่เคยไปเทศกาลนวราตรีไม่เคยเห็นพิธีกรรมนี้แน่นอนนี่คือพิธีกรรมที่เราจะส่งองค์เทพนะคะกลับสวรรค์ค่ะ
एक दो तीन चार।
ตอนนี้เขากำลังแห่องค์เทพขึ้นรถแห่กันแล้วนะคะ แล้วก็คนเยอะมากเพราะว่าองค์เทพเนี่ยหนักมากๆคนต้องมาช่วยกันยก แล้วตอนยกอะเขาก็จะแบบเหมือนตะโกนแบบรวมรวมพลังสามัคคีกันด้วยทุกคน แล้วก็เปิดเพลงแบบรื่นเริงดังมากๆ ตอนนี้ทุกคนแบบออกันอยู่ตรงบริเวณรถแห่นะคะ
ที่วัดวิษณุเนี่ยเขาเป็นอินเดียเหนือนะแต่ว่าในช่วงหนึ่งนะครับอินเดียเหนือก็ไม่ได้มีการไม่ได้มีการเอาไอ้ตัวของรูปเทวรูปที่เขามีการปั้นเอาไปลอยทะเลนะแต่ว่าในวัดวิษณุเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีสมาคมที่ชื่อว่าสมาคมโมฮันนาซึ่งเป็นสมาคมของชาวเบงกอลที่มาอยู่ในไทยนะครับเขามาขอจัดด้วยและในสมาคมชาวเบงกอลเนี่ยมันมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการส่งเจ้านวราตรีเนี่ยมันคือเก้าวันเรารับเจ้ามาใช่ไหมเอาเจ้ามาอยู่ด้วยแล้วเราก็ต้องส่งเจ้ากลับไปพวกเบงกอลเนี่ยเขาจะมีการปั้นรูปเทพเจ้าต่างๆมาใช้ใช้เฉพาะในพิธีกรรมก็คือพิธีไอตัวของนวราตรีเนี่ยพอเขาปั้นเสร็จเอาเจ้ามาแล้วอ่ะปั้นขึ้นมาเพื่อใช้ในพิธีแล้วจะส่งเจ้ากลับไปยังไงอ่ะเขาก็เอาไปลอยทะเลเลย
เดี๋ยวเราไปดูนวราตรีของวัดแขกสีลมกันบ้าง บอกเลยว่าสุด เดี๋ยวตอนนี้นะคะคนอยู่กันที่งานนวราตรีบนถนนสีลมนะ
ซึ่งริมถนนเนี่ยเขาจะเต็มไปด้วยแท่นบูชาที่อลังการมากๆ แล้วก็สายมูทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือทางทีมงานของ Multi Thailand เนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าไปบันทึกพิธีกรรมประทับทรงองค์เทพในบริเวณวัดแขกสีลม ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากแล้วก็ไม่ได้ดูได้กันทั่วไปนะคะ ซึ่งวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมเนี่ยในปัจจุบันมีหลักฐานปรากฏมาว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยชาวอินเดียจากรัฐทมิฬนาฑูทางตอนใต้ของอินเดียที่เขาอพยพเข้ามาในประเทศไทยซึ่งเป็นวัดฮินดูในนิกายศักติคือนับถือเทพสตรีเป็นหลักซึ่งวัดนี้จะมีองค์พระศรีมหาอุมาเทวีหรือที่หลายคนเขาเรียกกันว่าพระแม่อุมาเป็นองค์ประธานค่ะ
และตอนนี้นะคะคนอยู่กันที่งานนวราตรีบนถนนสีลมนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บเนี่ยเขาจะปิดถนนบริเวณนี้ทั้งหมดสำหรับเทศกาลนี้ด้วยค่ะ
สำหรับงานนวราตรีซึ่งริมถนนเนี่ยเขาจะเต็มไปด้วยแท่นบูชาที่อลังการมากๆแล้วก็สายมูทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอยู่ที่นี่ บอกเลยว่าคอสตูมแต่ละคนจัดเต็มมากแล้วบางแท่นบูชานะถึงกับจ้าง organize มาจัดก็มี ทุกคนที่นี่ล้วนมาด้วยความศรัทธาแล้วบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความน่ารักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากๆค่ะ คนที่เนี่ยถ้ามีความพร้อมมากเขาก็จะมาสร้างซุ้มบูชาตามกำลังศรัทธาพอเมื่อเริ่มพิธีเนี่ยก็จะมีการเฉาะมะพร้าวแล้วนำน้ำมะพร้าวมาล้างพื้นหน้าแท่นบูชาหลังจากนั้นก็จะโปรยดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับองค์เทพคือว่าในขบวนร่างทรงองค์เทพเนี่ยจะมาหยุดที่หน้าซุ้มบูชาและระหว่างรอขบวนนะคะก็จะมีการร่ายรำถวายองค์เทพของผู้ที่มาตั้งซุ้มบูชาด้วย
ทำไมทำไมมางานนี้ครับผม
อ๋อ ก็ไม่ได้มานานแล้วอะค่ะ พอดีว่าเป็นปีนี้ที่หยุดไปนาน วันนี้ก็เลยอยากมา อยากมางานมาไหว้อะค่ะ
แล้วแล้วส่วนตัวพี่นับถือศาสนาอะไรเอ่ย
นับถือศาสนาพุทธค่ะ
เป็นพุทธ
ค่ะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วเรารู้ไหมว่าอันนี้เป็นเป็นของฮินดู
ค่ะค่ะก็ก็มีของฮินดูด้วยอะค่ะ ทั้งพุทธทั้งฮินดูก็ทำทุกศาสนาเลยค่ะ
ทำไมมางานนี้ครับพี่
เอ่ออ่าด้วยความศรัทธาต่อต่อพระพระแม่ศรีมหาอุมาครับ
อ๋อศรัทธาของแม่
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วตัวพี่ที่เป็นนับถือศาสนาอะไรครับ
เป็นไทยพุทธครับ
เป็นไทยพุทธ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นของอันนี้เรารู้ไหมว่าอันนี้เป็น
เป็นลัทธิของ
เป็นของศาสนาฮินดู
รู้ครับรู้ครับ
รู้ว่าเป็นของศาสนาฮินดู
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมเราถึงศรัทธาด้วยครับ
เพราะว่า พุทธกับฮินดูมันก็สามารถที่เชื่อมโยงเพราะว่าอ่า หลักการปฏิบัติเหมือนว่าความเชื่อพระแม่ก็จะสอนให้เรายึดหลักของพระพุทธศาสนาด้วยใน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 ทางคำสอนนะครับมันมันก็จะเชื่อมโยงคล้ายๆกันแค่เพียงวิธีปฏิบัติบางอย่างแค่นั้นนะครับ
ตอนนี้นะคะขบวนแห่ก็ใกล้จะเริ่มแล้ว ถ้าใครเนี่ยไม่มีซุ้มบูชาสามารถนั่งข้างๆทางที่ขบวนแห่จะผ่านได้ เพื่อรับพรจากองค์เทพ เดี๋ยวเราไปรอรับพรจากองค์เทพที่ซุ้มบูชากัน
เมื่อขบวนร่างทรงองค์พระศรีมหาอุมาเทวีกำลังมา ตอนนี้ทุกคนจะเปล่งเสียงคำว่า โอม สักติโอม เป็นการสรรเสริญ โดยพระแม่อุมาเนี่ยเป็นพระชายาของพระศิวะค่ะ ซึ่งบนศีรษะของร่างทรงเองเนี่ยเขาก็จะมีทูนหม้อกะลาฮัมภายในอ่ะบรรจุน้ำเหรียญแล้วก็เครื่องบูชาไว้
ที่เราเห็นที่วัดแขกสีลมมีการคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียกว่าทรงเจ้าใช่ไหมก็คือมันเป็นเพราะว่าก่อนหน้าที่ คนอินเดียใต้จะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขานับถือลัทธิการบูชาผีพื้นเมืองของเขาคนทมิฬที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยเขาก็มีลัทธิความเชื่อพื้นเมืองของเขาและไอ้ลัทธิความเชื่อพื้นเมืองของเขาเนี่ยมันมีการเข้าทรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่อินเดียเหนือซึ่งเขาไม่ได้มีการทรงเจ้านะครับเทศกาลเดียวกันเขาก็ไม่ทำแต่อินเดียใต้ซึ่งมันมีการทรงเจ้าเข้าผีมาก่อนที่มันจะเรียกไอ้พิธีนี้ว่านวราตรีมันยังมีการทรงเจ้าอยู่
และตอนนี้ทุกคนก็จะพร้อมใจกันตะโกนคำว่าโอมเวลเวลซึ่งเป็นคำสรรเสริญกล่าวต้อนรับร่างทรงอนขันธกุมารซึ่งเป็นโอรสองค์หนึ่งของพระศิวะและพระแม่อุมาค่ะส่วนเวลเนี่ยเป็นคำในภาษาชาวทมิฬคือคนพื้นเมืองในอินเดียใต้แปลว่าหอกหรือแหลนค่ะ เป็นอาวุธประจำตัวของพระขันธกุมารร่างทรงเนี่ยก็จะมีเหล็กแหลมแทงทะลุแก้มด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนร่างทรงของพระแม่กาลี ซึ่งเป็นอีกปางหนึ่งของพระศรีมหาอุมาเทวีค่ะ โดยทุกคนนะเขาจะเปล่งเสียงคำว่าโอมกาลีโอม ซึ่งเป็นคำสรรเสริญ ซึ่งร่างทรงพระแม่กาลีเนี่ยเขาจะใช้เหล็กแหลมลักษณะคล้ายตรีศูลแทงทะลุเข้าไปในปาก อีกมือนึงก็จะถือภาชนะที่ข้างในเนี่ยมีไฟลุกอยู่ จะเห็นว่าทุกร่างทรงของแต่ละองค์เทพที่ผ่านมาท่านจะโปรยผงสีให้ ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นการให้พรค่ะ
ถวายท่านใดครับ
เออเป็นพระพิฆเนศครับองค์พ่อพระพิฆเนศครับ
พิฆเนศ แล้วแล้วสีที่หน้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือ
ก็เป็นขบวนที่เขาแห่เมื่อกี้นะครับที่เขาเออให้พรแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นธูปหอมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแล้วแล้วเราเราต้องโดนต้องโดนเยอะหรือยังไงหรือ
การบูรอะไรพวกนี้ครับ ก็ก็โดนก็ดีครับมันก็เหมือนเราได้รับพรแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นเห็นทุกคนจะแบบ
ใช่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 ครับอยากรับอยากรับทุกคนอย่างเงี้ยครับ
อยากจะโดนเยอะๆก็คือแล้วแล้วเกี่ยวไหมว่าถ้ายิ่งได้เยอะจะยิ่งแบบได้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 
ก็ก็เกี่ยวนะครับอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะฮะผมก็เชื่อครับ
อย่างของคุณพี่เนี่ยทั้งสองคือเป็นนับถือพุทธหรือนับถือฮินดู
นับถือพุทธ
นับถือพุทธค่ะ
นับถือพุทธอ้าวอันนี้เราถามแบบนับถือพุทธแล้วแล้วอย่างเงี้ยทำไมเราถึงมีความเชื่อใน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 ฮินดูด้วยครับ
ใช่ค่ะ เอ่ออะไรที่ทุกศาสนาเป็นความดีเราก็พึงปฏิบัติได้หมด
แล้วเราก็มีความสุขในการที่เราศรัทธาองค์ท่านค่ะ
และเมื่อขบวนร่างทรงขององค์เทพผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นขบวนราชรถที่เขาประดิษฐานเทวรูป โดยจะเริ่มตั้งแต่ขบวนราชรถขององค์พระพิฆเนศ ขบวนราชรถขององค์พระขันธกุมาร ขบวนราชรถขององค์พระกฤษณะ และขบวนราชรถขององค์พระกัตตวรายันค่ะ ซึ่งทั้งขบวนร่างทรงองค์เทพและราชรถเนี่ยผู้คนเขาก็จะต่อแถวนำมะพร้าวไปใส่กำยานหรือเครื่องหอมต่างๆ แล้วก็จุดไฟพร้อมทั้งเครื่องบูชาอย่างเช่นพวกผลไม้แล้วก็ดอกไม้เพื่อนำไปถวาย และหลายคนเนี่ยเขาก็จะร่วมลากราชรถเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย และก่อนขบวนราชรถสุดท้ายจะมาถึง ซึ่งเป็นราชรถที่ประดิษฐานเทวรูปองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่มหาลักษมี และพระแม่มหาสรัสวดี ก็จะมีพิธีทุบมะพร้าว ซึ่งมาจากความเชื่อดั้งเดิมในสมัยโบราณของอินเดีย เพราะมะพร้าวเปรียบเสมือนผลไม้ของพระเจ้าที่สะอาดบริสุทธิ์ และชาวฮินดูเชื่อว่าการทุบมะพร้าวเบื้องหน้าพระพักตร์ของเทวรูปที่นับถือเนี่ยเป็นการแสดงถึงการทำลายหรือละทิ้งอัตตาของตนเอง พร้อมทั้งน้อมกายถวายตนแด่พระผู้เป็นเจ้าค่ะ
มันมีคำที่มันแปลว่าฆ่าพราหมณ์ฆ่าทาสของพราหมณ์คำหนึ่งคือคำว่า นาฬิกะแปลว่าฆ่ามะพร้าวคือพราหมณ์มะพร้าวอ่ะคือคนที่เป็นข้าทาสของพราหมณ์คือมันเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายของอะไรบางอย่างที่ใช้ในพิธีกรรมอยู่แล้วนะครับเอ่อก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันแล้วแต่การให้คำอธิบายของแต่ละคนนะว่าว่าเวลาเขาจัดการกับมะพร้าวเขาทำอะไรแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพราหมณ์เขาใช้มะพร้าวในฐานะว่าน้ำข้างในของมันมันมันบริสุทธิ์กว่าที่อื่นกว่าน้ำอย่างอื่นแค่นั้นเอง
เราเคยขอพรแล้วก็ได้สมดังใจ เราก็เลยเริ่มศรัทธาเราก็เริ่มมาบูชาพระแม่ แล้วก็องค์พ่อ
ทีนี้พอไหว้ปุ๊บมันมันสร้างความมั่นใจให้เราอ่ะเราก็เลยโอเค หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบศรัทธามากขึ้นศรัทธามากขึ้น เพราะสิ่งที่เราขออย่างเงี้ยหรือว่าสิ่งที่เราศรัทธามันเริ่มได้เนาะ
ก็คือมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าอิ่มใจแล้วได้ในสิ่งที่แบบตัวเองเคยขอเคยอะไรไว้ค่ะ
ส่วนตัวผมเองผมก็นับถือศาสนาพุทธด้วยแล้วก็นับถือของเทพฮินดูด้วยครับจริงๆแล้วผมมีเรื่องราวเยอะมากครับเกี่ยวกับเรื่องเทพฮินดูผมก็เลยศรัทธามากๆครับ
Uh, because like uh, I saw Ganesh like a lot of times in my dream, so that's why I came here to uh, see him and to pray for him.
รู้สึกว่าเราแบบเพ่งจิตไปหาท่านอะเรารู้สึกว่าเราได้รับการตอบกลับมา แบบมันเป็นความเชื่อเนาะก็เรารู้สึกว่าเราเชื่อตรงนี้เราก็รู้สึกว่าศรัทธา
เวลาที่โลกตะวันตกเขาพูดถึงศาสนาศาสนาของเขา มันไม่อยู่ด้วยกัน มันมีการทะเลาะกันในเชิงของ ในเชิงของไอ้หลักความเชื่อหลักความคิดหลักอภิปรัชญานะครับแต่โลกตะวันออก นะครับโลกตะวันออกตั้งแต่อินเดียไล่มาจนถึงจีนเลยอะ อยู่ด้วยกัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีพระพุทธเจ้าไหมมี พระพุทธเจ้าเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์เป็นพุทธอวตารคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ด้วยกันหมดเลยการปฏิบัติในแต่ละศาสนามันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเราเป็นพุทธที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนาอะไรก็ได้ที่ให้คุณกับเราและอะไรก็ได้ที่ให้โทษกับเราเรากลัวอะไรที่ให้คุณเราก็ไปไหว้กราบไหว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันเป็นเรื่องปกติครับ คือศาสนาในโลกตะวันออกเนี่ยมันจะเป็นศาสนาที่เขาอยู่ด้วยกัน
ไม่ว่าหลักคำสอนหรือความเชื่อของทั้งสองศาสนานี้จะเกี่ยวโยงกันหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งที่เราได้เห็นจากงานนี้ก็คือ ภาพของการร่วมแรงร่วมใจ พลังของความศรัทธา ภาพของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวพุทธและฮินดูที่กลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว นอกจากพรขององค์เทพที่ทุกคนศรัทธา เฟิร์นว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้กลับไปจากเทศกาลนวราตรีก็คือกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิต นวราตรี ค่ำคืนแห่งศรัทธาที่ไม่มีข้อแม้ว่าคุณจะเป็นฮินดูหรือพุทธ